สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเทพสุดานะครับผมอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ มองนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้ำพร้อมนะครับผม ที่มีแพนะครับผม บริการนักท่องเที่ยว ที่มาทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับผมเดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผม คุณนะครับพี่น้องเฮา มีทั้งแพป่าแล้วก็ พุ่นแพป่าอยู่ฝั่งทางพุ่นด้วยพี่น้อง ไกลๆพุ่น แพป่า แล้วก็เป็นแพ ท่องเที่ยวนะครับ พุ่นฝั่งทางพุ่นเขาเจ้ากำลังม่วนอยู่ มีทั้งสองฝั่งนะครับผม พุ่นฟัง กำลังม่วนเลยฝั่งทางพุ่น เลยไปผุนเป็นแพป่านะครับพี่น้องครับ สถานที่อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์สิ ข้ามไปหนองกรุงศรีนะครับแต่ก่อนนี่สิเป็นโป๊ะเนาะเขาเจ้าเอิ้นโป๊ะ ใส่ เรือใหญ่ ผู้ใดสิข้ามไปกะ มีค่าใช้จ่ายสมัยตะกี้ พี่ฟังทางพี่นะครับผมก็สิมี แพเป็นแพไดโนเสาร์นะครับเนาะ แพคาราโอเกะแพท่องเที่ยวนะครับ มีอาหารมีแบบ คือจัง ทางการเนาะครับเนาะกาญจนบุรี ทางเมืองกาญนะครับพี่น้องครับพูดนะ บรรยากาศสดสวยงดงามนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เฮากะมีหม่องท่องเที่ยวหลายนะครับ ฟังทางปุ่นก็มีคือกันนะครับฟังทาง ฟังทางปุ่นก็มีคือกันเดี๋ยวผมให้เบิ่งปุ่น สุดฟังทางปุ่นก็มีคือกันนะครับ ระยะทางนี่ผมบ่แน่ใจเด้อครับว่า จักเมตรหรือจักกิโลนะครับจากนี่ไปสุดปุ่น ฟังทางส้นหนองกรุงศรีนะครับผม ก็ถือว่า ไกลนะครับ รถหนักรถใหญ่ก็แล่นปกตินะครับผม ผู้ใดอยากมาเที่ยวบรรยากาศ พอดีแนะนำช่วงแลงๆนะครับผม ช่วงแลงๆช่วง สี่โมงไปสี่ห้าโมงแลงเนาะ บรรยากาศสิเป็นตานั่งนะครับเพราะว่าบ่มี ต้นไม้บังบ่มีฮ่มเงานะครับผม สิเป็นแบบนี้เลยส่วนหลายเขาเจ้าก็สิมานั่ง ปิกนิกเนาะ อยู่บริเวณไดโนเสาร์ลานไดโนเสาร์เป็นลานหญ้านะครับ มีเก้าอี้แคมปิ้งมี อ่าเสื่อมีสาดมาปูนั่งเล่นเนาะ นะครับคนที่มาชมบรรยากาศรถตอนตอนแรกก็สิเต็มเลยแหละครับยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะคนสิหลายเป็นพิเศษ เบิ่งอ้ายนี่เราโอ้ เราคืออยู่แบบสมาธิเลย สุดยอดเลย บ้านเรา ผมเบิ่งอยู่นี่แล้วโอ้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน เฮือนเราบ่นี่ครับ น้ำขึ้นก็คือสิสุดๆส่ำนี่ละ นะครับบรรยากาศ ประมงก็มีนะครับเพิ่นเฮ็ดประมงเฮ็ด ปลาเนาะ เลี้ยงปลาแพปลาเลี้ยงปลากันหลายนะครับผม ฟังทางผลเป็นกำลังม่วนเลย แพคาราโอเกะหลายเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยว อยากมาชมอยู่ใกล้ๆก็สิมี วัดภูสิงห์นะครับผม พิกัดกลับขึ้นไปนี่ก็ประมาณ สอง โอ้บ่ถึงห้ากิโลบ่ถึงห้ากิโล ก็สิเป็นวัดภูสิงห์วัดภูกุมเข่านะครับเลยไปก็สิเป็นวัดภูขาวสถานที่ท่องเที่ยวหลายเด้อครับพี่น้องผู้ใด มาเที่ยวกาฬสินธุ์คิดบ่ออกคิดบ่พ้อว่าเอ๊ะสิไปเที่ยวทางใดนอก็นี่แหละครับผม สะพานเทพสุดา ก็สิเป็นจุด จุดแรงหรือว่ากินข้าวนะครับมากินข้าวอยู่พี่ชมแพปลาแล้วก็นั่งแพกินข้าว นะครับผม แล้วก็มาชมบรรยากาศสะพานเทพสุดา แล้วก็สิมี ภูเขานะครับพิพิธภัณฑ์สิรินธรอยู่ใกล้นี้นะครับผมเป็นพิพิธภัณฑ์ ชม โครงกระดูกซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์เนาะ หลายหม่องหลายบอนนะครับอำเภอสหัสขันธ์ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อีก หม่องหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดความความงามนะครับผม รถขับผ่านได้ปกตินะครับพี่น้องครับ ตะเกีย ยามแลงสิมี คนมาแล่นออกกำลังกายครับสิมีราวตรงนี้กั้นไว้ เป็นทางเดินทางทางเดินสองฝั่งเนาะ คนมาแล่นออกกำลังกาย บางเทื่อบางที่เขาเจ้าก็มา ตกเบ็ดมาอย่างใดนะครับสมัยตะกี้แต่สมัยนี้เพิ่นเพิ่นห้ามแล้วนะครับผมห้ามคนขึ้นไปนำห้ามไป ห้ามจอดรถห้ามหยังนำจังซี่นะครับเพราะว่ากีดขวางการจราจร อีกอย่างหนึ่งก็มีคนมาตน <laughs> มีคนมาตนนำพร้อมนะครับเพิ่นก็เลยห้ามเลยนะครับผม นี่ครับ มาพาพี่น้องชมบรรยากาศนำพร้อมนะครับผม บริเวณทางฝั่งทางพูด มาพี่น้องเฮา ฟังทั้งพี่ เป็น จุด ปล่อยแพอีก หลายๆจุดหลายๆลานนะครับพี่น้องเฮา ครับสิมีเพิ่นพนักงานเพิ่นออกมารับรถ เนาะ อ่า โอ้นะครับแพหลายเลยครับพี่น้องครับ บักอย่างหลายเลย พู้นนะ เป็นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกหม่องหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่กี้บ่มีเดะเนาะ แต่กี้บ่มีแบบนี้ บ่มีนะครับผม ถึงมามีหว่างบ่กี่ปีนี้นะครับผม ปีนี้น้ำขึ้นมาหลายครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้นักท่องเที่ยวเขาเจ้ามา มากินข้าวเที่ยง ไปขอนแก่นมาจากขอนแก่นมั้ง หลายแรง ใหญ่ออกมาทางฝั่งพี้พู้นนะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับ มาล่องแพมากินข้าวเป็นแพคาราโอเกะก็มีนะครับผม กะ ที่พิกัด จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์นะครับ พิมพ์มาโลด สะพานเทพสุดานะครับ มีห้องน้ำเป็นจุดๆนะครับ แต่ว่าใช้ได้บ่ได้อันนี้บ่รู้ <laughs> นี่ครับ มีห้องน้ำเป็นจุดๆ ฝั่งทางนี้ แต่ก่อนฝั่งทางนี้สิเป็นจุดปิกนิกของ คนแถวกาฬสินธุ์นะครับ ยามมื้อแลงหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าจะมาปิกนิก มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมากิน นี่อยู่ฝั่งทางป่ายูคาโซนทางนี้ แต่กี้จะบ่มี จะบ่มีแพนะครับเนาะ เนี่ย โซนฝั่งทางนี้น้ำก็หลายนะครับ น้ำขึ้น ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ก็สิมี นัก ตกเบ็ดเนาะ มาซิดเบ็ด มาตกเบ็ดอยู่นี่หลายนะครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะครับเนาะ คนบ่ค่อยหลายปานใด ฝั่งทางพู้นสิเป็นหาด หาดกางเต็นท์เนาะ ฝั่งโซนทางพู้นสิเป็น หาด กางเต็นท์น่าจะเป็นของ ของเอกชนล่ะมั้งฝั่งทาง พู้นนะครับพี่น้องเรา พู้นไกลๆเหลียวเห็นอยู่พู้นนะครับ พอดีเคยไปกางเด้อครับพี่น้องพู้นฝั่งทางพู้น หาดสวนแก้ว พี่พี่พี่โอ้ข้างหน้า ข้างหน้าเหลียวเห็นอยู่นั่นเป็น พวกที่เขาเจ้านิยม มาตกเบ็ดเนาะ พู้นนะรถจอดเรียงรายซ้ายอยู่พี้นะครับผม พี่หลายเด้อพี่น้องครับ ปักหลักกันเลย เอารถเอาหยังมาแบบ มาปักหลักอยู่พี้เลย เบิ่งพี่น้องครับชมบรรยากาศ โอ้ย ถือว่าอันสมาคมผู้เขาเจ้า มักซิดเบ็ดตกเบ็ดเขาเจ้าก็สิชื่นชอบเลยล่ะครับนี่พู้นนะ หลายนะครับ จักได้บ่บุหมานบ่บุ เอาฮ่มเอาหยังมาซิดโอ้จบเจือเลยตอนนี้แหมพู้นนะ อย่างหลายเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวดีสิไปส่องเบิ่งจักหน่อย จักหน่อยจักหน่อยพี่น้องเรา ไปเบิ่ง ไปชมบรรยากาศพี่น้อง ป๊าด เงาไปพุ่นเลย ผู้มันผู้บัวคือว่าล่ะครับ นี่ สุดยอด แดดแห้งพี่น้องครับบ่ไหวแล้ว แดดแห้ง แดดคักปวดบ่ไหวแล้วครับกลับแล้วพี่น้องเฮา พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศนะครับ เอาขอบคุณที่รับชมครับยินดีมีแห้งลำด้วยถูกหวยเลยเบอร์สุขสุขคนครับสวัสดีครับผม